ตอนที่ 79 ความหวังริบหรี่ 3 แม้ว่าเรื่องนี้จะไม่ยากสำหรับข้าแต่จางอยู่กอดอกและมองไปที่เซียวเหยียนอย่างสงบนิ่งก่อนจะพูดขึ้นว่าเจ้าไม่ใช่คนของข้าเจ้าอาศัยอะไรมาขอให้ข้าช่วย ตอนที่ได้ยินประโยคแรกทุกคนต่างก็ช็อกในความแข็งแกร่งของจางหยู ในใจพวกเขาได้เพิ่มขีดความแข็งแกร่งของจางหยูให้สูงขึ้นไปอีก ในสายตาพวกเขานั้นนักสู้ขอบเขตตันซวนไม่ได้ต่างอะไรจากเทพในตำนานและคนที่แข็งแกร่งกว่าขอบเขตตันซวนก็คงหาอะไรมาเปรียบเทียบไม่ได้ ตอนแรกในใจของเซียวเหยียนเต็มไปด้วยความยินดีที่เปี่ยมล้นไหลของเขาสั่นสะท้านเพราะความตื่นเต้น แต่เมื่อฟังประโยคหลังจบสีหน้าของเขาก็พลันแข็งทื่อขึ้นมาราวกับถูกสายฟ้าฟาด นั่นนะสิ เขาอาศัยอะไรมาขอให้อีกฝ่ายช่วย นักสู้ที่อยู่เหนือกว่าขอบเขตตันซวนคนหนึ่งไม่ได้ทั้งเป็นมิตรและศัตรูทั้งยังไม่เกี่ยวข้องอะไรกันแล้วเขาอาศัยอะไรมาขอร้องให้อีกฝ่ายช่วยตัวเอง ในสายตาของพวกเขาเกรงว่าข้าคงไม่ต่างอะไรกับมดปลวกสินะไม่สิแม้แต่มดปลวกก็คงเทียบไม่ได้แล้วมีสิทธิ์อะไรไปขอร้องให้คนอื่นช่วยกันเซียวเหยียนก้มหน้าลงใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังแสงแห่งความหวังในดวงตาพลันหม่นหมองลง จางอยู่ให้ความหวังกับเขาวินาทีที่เขาตื่นเต้นและดีใจสุดขีดนั้นก็ได้ดับความหวังนั่นทิ้งอย่างไม่ใยดี นี่มันโหดร้ายยิ่งกว่าการให้ความหวังเขาในตอนแรกด้วยซ้ำเดี๋ยวก่อนพี่เซียวเหียนตอนที่เซียวเหยียนกำลังจะหมดหวังเซียวซินเออร์ก็พูดขึ้นมา บางทีเราอาจจะยังมีหวัง ซินเอ๋อข้ารู้ว่าเจ้าต้องการจะปลอบข้าแต่ เสียงของเสี่ยวหยานแหบแห้งไปอารมณ์ที่เศร้าสลดนี้ทำให้เขาหมดแรงไม่ต่างอะไรจากคนตาย ไม่ซินเอ๋อพูดจริงๆไม่ได้คิดจะปลอบท่านเซียวซินเอ๋อจับมือของเซียวเหยียนเอาไว้และรู้สึกได้ถึงมือที่เย็นเฉียบของเซียวเหยียน นางรู้ดีว่าเซียวเหยียนนั้นรู้สึกสิ้นหวังมากเพียงใดตอนนี้พวกเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผู้อาวุโสแต่ถ้าพวกเราเป็นศิษย์สำนักของคังเฉียงล่ะเจ้าสำนักยังไงก็ต้องห่วงใยศิษย์หากพวกเราเป็นศิษย์สำนักคังเฉียงได้จริงๆเขาจะมองข้ามพวกเราไปได้เหรอ เซียวเหยียนชะงักและเริ่มมีหวังขึ้นมาอีกครั้งใช่สิตราบใดที่ข้าเป็นศิษย์สำนักคังเฉียงมันก็ยังมีหวัง แต่เขาจะเป็นศิษย์สำนักคังเฉียงได้ยังไง นี่ไม่ต้องเทียบกับอูโม่เขาแย่ยิ่งกว่าจางเหิงหยางเหมาฉางเฟิงและคนอื่นๆเสียอีกคนแบบเขาจะเข้าร่วมสำนักคังเฉียงได้ยังไง ผู้อาวุโสข้าขอถามท่านได้หรือไม่ว่าสำนักคังเฉียงจะเปิดรับศิษย์เมื่อใดกันพวกเราสามารถเข้าร่วมสำนักคังเฉียงได้หรือไม่เซียวเหยียนกัดปากและรวบรวมความกล้าถามขึ้นมา เมื่อได้ยินแบบนั้นจางอยู่ก็ตะโกนออกมาในใจเขาคิดจะพูดเรื่องนี้อยู่แล้วแต่ก็คิดไม่ถึงเลยว่าเซียวซินเออร์จะเป็นคนพูดมันออกมาก่อน ต้องบอกว่าเด็กสาวคนนี้ฉลาดราวกับว่ามองความคิดของจางอยู่ออก ทุกคนในทุ่งหญ้าต่างก็นิ่งไปเมื่อได้ยินคำถามของเซียวเหยียนทุกคนต่างก็พากันตั้งใจฟัง ยิ่งพวกเขาเข้าใจจางอยู่มากเท่าไหร่พวกเขาก็ยิ่งรู้สึกว่ามันลึกลับมากเท่านั้นและรู้สึกว่าจางอยู่เป็นบุคคลที่คาดเดาไม่ได้ มีนักสู้ที่คาดเดาไม่ได้แบบนี้เป็นเจ้าสำนักสำนักคังเฉียงจึงกลายเป็นที่สนใจของทุกคนแทบจะทันทีเมื่อคิดถึงฝีมือของอู่โม่จางเหิงหยางและคนอื่นๆแล้วทุกคนต่างก็ตื่นเต้นกันขึ้นมา ถ้าได้กลายเป็นศิษย์ของสำนักคังเฉียงได้ความสำเร็จในอนาคตก็คงไร้ขีดจำกัด โดยเฉพาะเซินถูกูโจชิงและเหล่าอัจฉริยะจากเมืองตงโจวพวกเขาล้วนใฝ่ฝันที่จะเข้าร่วมสำนักคังเฉียง พลังที่อู่โม่แสดงออกมามันทำให้พวกเขารู้สึกหดหู่เป็นอย่างมากและทำให้พวกเขาอยากจะเข้าร่วมสำนักคังเฉียงเพิ่มมากขึ้น แม้แต่เซินถูป้าโจยี่และคนอื่นๆก็ยังแอบคิดว่าหลังจากที่กลับไปแล้วพวกเขาจะให้ลูกหลานของตนออกจากสำนักที่มีดาวในเมืองและส่งมาเข้ากับสำนักคังเฉียง เทียบกับสำนักคังเฉียงแล้วสำนักมีดาวในเมืองนั้นก็เป็นได้แค่สำนักขยะ สำนักคังเฉียงมีเจ้าสำนักเป็นนักสู้เหนือขอบเขตตันซวนสำนักมีดาวพวกนั้นมีหรือไม่ สำนักคังเฉียงบ่มเพาะขยะให้กลายเป็นอัจฉริยะได้สำนักมีดาวทำเช่นนั้นได้หรือไม่ ยิ่งคิดเซินถูป้าและคนอื่นๆก็เริ่มอดทนไม่ไหวอยากจะกลับไปยังเมืองตงโจวและรีบพาลูกหลานมาที่นี่ทันที ข้าต้องบอกเลยว่าเจ้าฉลาดมากหากเด็กนี่เข้าร่วมกับสำนักคังเฉียงจริงข้าก็คงต้องช่วยเขาจางอยู่มองไปที่เซียวซินเออร์ด้วยความชื่นชมแต่จากนั้นน้ำเสียงของเขาก็เปลี่ยนไปแต่สำนักกอคังเฉียงของข้าไม่ใช่สำนักที่ใครคิดจะเข้าก็ได้เข้าถ้าอยากเป็นศิษย์สำนักคังเฉียงก็ต้องผ่านการทดสอบเสียก่อนหลังจากที่ผ่านการทดสอบแล้วเจ้าจึงมีสิทธิ์เข้าร่วมสำนักคังเฉียง